ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะทำข้าวหมากกันนะคะแม่ขุนทองก็นึ่งข้าวนะคะข้าวเหนียวเก่านะคะแช่สัก2ชั่วโมงแล้วก็นึ่งออกมานะคะนึ่งให้พอสุกนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กะละมังนะคะเกลี่ยให้ ข้าวเย็นตัวนะคะนึ่งข้าวเหนียวออกมาให้เนี่ย เราเกลี่ยให้ ข้าวเหนียวเย็นตัวนะคะพอเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะเอาข้าวเหนียวไปล้างนะคะ ล้างเอายางออกเราค่อยมาคลุกกับ แป้งเชื้อนะคะ เกลี่ยแบบนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนล้างข้าวนะคะ
ค่ะเราจะมาล้างข้าวกันนะคะ
แม่ขุนทองก็เอาน้ำกรองนะคะมาล้างข้าว ล้างให้ยางข้าวมันออกนะคะ ค่อยๆซาวนะคะอย่าไปขยำให้มันเละนะคะ จะได้เป็นเม็ดสวยๆ ข้าวมันจะมียางข้าวนะคะ พอมันเย็นตัวแล้วเราก็ เอามาล้าง ล้างจนน้ำใสนะคะ เอาน้ำกรองเท่านั้นนะคะ ล้างเอายางออก มาใส่ตรงตะแกรงนะคะ ทำแบบนี้จน น้ำใสนะคะ แล้ว พอเสร็จนะคะเราก็จะเอาไปผึ่ง ให้ข้าวมันหมาดๆนะคะแล้วค่อยมาคลุกกับแป้งเชื้อนะคะ ก็จะได้บรรจุได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ค่ะแม่ขุนทองก็ล้างข้าวมาประมาณ5รอบแล้วนะคะ อันนี้รอบที่5นะคะ แล้วก็ จะมาใส่ กระชอนนะคะเริ่มใสแล้วนะคะ น้ำใสแล้วนะคะ นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะหลังจากข้าว แห้งหมาดๆค่ะเราก็ตาก หลังจากที่เราล้างข้าวแล้วนะคะเราก็ตากให้ข้าวสะเด็ดน้ำนะคะแล้วก็ตากให้หมาดๆนะคะข้าว ค่ะอันนี้แป้งเชื้อ ข้าวหมากนะคะแป้งข้าวหมากที่เขาเรียกกันนะคะมีขายแบบนี้ก้อนละ10 บาทที่ตลาดนะคะเราจะทำเองก็ได้แต่มันกรรมวิธีเยอะนะคะหลายขั้นตอนต้องมีเครื่องเทศหลายตัวนะคะตัวนี้ทำจากเครื่องเทศนะคะ1 กิโลแม่ขุนทองจะใช้2ลูกนะคะแล้วก็เอาไปป่น2ลูกนะคะเอาไปป่น ค่ะแล้วก็เตรียม น้ำตาลทรายไว้3ช้อนโต๊ะนะคะใครไม่ใส่ก็ได้นะคะอันนี้แม่ขุนทองชอบหวานนะคะ แล้วเราก็เตรียมใบตองไว้ห่อ นะคะ แล้วก็เตรียมถ้วยนะคะไว้ใส่ นี้นะคะเราผสมลงไปเลยนะคะ ข้าว ผสมลงไปในตัวข้าวเลยนะคะแป้งเชื้อข้าวหมาก ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ถ้าคนรักสุขภาพก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ คนคลุก ให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอคลุกเคล้าเข้ากันดีเดี๋ยวเราก็บรรจุได้เลยนะคะจะใส่ใบตองหรือใส่ถ้วยอะไรก็ได้นะคะ พอครบ2วันก็นำแช่ตู้เย็นแล้วก็ ทานได้ชื่นใจนะคะถ้าแช่ตู้เย็นแล้วก็จะรสชาติอร่อยกลมกล่อมขึ้นนะคะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ วิธีทำไม่ยากนะคะแต่ก็มีขั้นตอนของมันนะคะ ต้องสะอาดนิดนึงนะคะแล้วก็ล้างข้าวให้สะอาด เข้ากันดีแล้ว หอมหวานชื่นใจมากเลยนะคะ แล้วข้าวหมากก็มีประโยชน์นะคะเรา search ใน Google ก็ได้นะคะ ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารได้ดีนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็บรรจุกันนะคะเราก็ได้ใบตองมานะคะมีตัวรองใบตองนิดนึงนะคะตัวนี้นะคะ ก็มีถุงพลาสติกนะคะ กันน้ำมันรั่วออกมานะคะ แม่ขุนทองก็จะตัก ข้าวใส่นะคะ ทำเป็นห่อเหมือนขนมอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมไม้กลัดไว้ นะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว1ห่อนะคะ ทำเรียงเลยนะคะ ทำเรียงไว้ มีพลาสติกรองนิดนึงนะคะ เวลาน้ำข้าวหมากออกมันจะได้ไม่รั่ว ค่ะ เป็นห่อเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็จะมี ใส่ถ้วย3ออนนะคะ ถ้วยเล็กๆได้หมดนะคะ ไม่ต้องบรรจุจนแน่นนะคะ เดี๋ยวเวลานั้น เนี่ยแค่นี้ก็พอนะคะ เดี๋ยวเวลานั้นข้าวก็จะยุบลงอีกนะคะ เดี๋ยวเราก็เก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องสัก2วันนะคะ ก็รับประทานได้แล้ว นี่นะคะ เราบรรจุเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทยอยบรรจุไปเรื่อยๆนะคะ ก็ เรารอ2วันแล้วมาเจอกันนะคะ เก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะคะ มาดูว่ารสชาติเป็นยังไงต่อ ค่ะ ข้าวหมากของเราก็ครบ2วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรสชาตินะคะ แล้วก็ดูโดยรวมนะคะ สภาพโดยรวม ค่ะ นี่ข้าวหมากก็ใช้ได้แล้วนะคะ สามารถที่จะนำเข้าแช่ตู้เย็นนะคะ เก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ออกมาทานนะคะ มีประโยชน์นะคะ เซิร์ชใน Google ดูนะคะ แม่นี้แม่ขุนทองเอาไปแช่เย็นไว้ตอนเช้า นี่มาแล้วหอมน่ารับประทานเลยนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ นี่ รสชาติ หวานชื่นใจมากเลยนะคะ ค่ะเห็นไหมคะเราลองด้วย พลาสติกนะคะ ก็จะออกมา มีน้ำออกมาด้วยนะคะมีประโยชน์นะคะช่วยย่อยอาหารหลายๆอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวชิมตอนที่ไม่ได้แช่ด้วยนะคะ รสชาติดีนะคะถ้าแช่เย็นก็จะรสชาติดีกว่านี้อีก นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะข้าวหมากของเรา พบกันคลิปหน้านะคะ